ถวายพระพรชัยพระมงคลกราบเรียนเชิญครับผม
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พันตำรวจเอกวิจิตร การิยา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยจังหวัดแพร่ ในนามประธานพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในวันนี้ รู้สึกภาคภูมิใจ ซึ้งใจ และความมีเกียรติของสถาบันชาติ ทำให้ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลแห่งนี้ เพื่อสมานใจร่วมกันแสดง กตเวที อันหนักแน่น น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายใต้ฝ่าธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันที่ห้าธันวาคมศกนี้ พระราชกรณียกิจของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เปรียบประดุจเป็นการทำงานราชการ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนับประการ เพื่อสืบพระราชปณิธาน ตามพระบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ก็คือการทรงทำราชการ แต่ทว่าราชการของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนั้น ทั้งหนักและเหนื่อยเป็นล้นพ้น ยิ่งกว่าข้าราชการทั้งหลายทั้งปวงเป็นหลายเท่าทวีคูณ ณมหามงคลแห่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัย ขออัญเชิญอำนาจ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ได้โปรดดลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนานและให้สมพระราชประสงค์ดังพระราชฤทัยทุกประการ ในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จึงถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุด ที่ได้พร้อมใจกัน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสัตย์ปฏิญาณด้วยความจงรักภักดี เป็นที่ยิ่งกว่าจักทำแต่ความดีละเว้นบาปชั่วทั้งหลายทั้งปวง จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ด้วยความมีน้ำใจเมตตากรุณาต่อกัน เสริมสร้างสามัคคีธรรมในชาติสนองพระราชปณิธานอันประเสริฐสุด และเสริมสร้างความเจริญสมบูรณ์พูนสุขแห่งประเทศชาติประชาชนโดยสุดกำลัง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ